วันนี้มาดึกเลยครับ ประมาณ2 ทุ่มแล้ว จะไปยโสครับไปงานแต่ง อยู่ที่อุเสียนนะครับ เอา MG มาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน MG อู้เติม E20 นี่โอ้กินลิตร41 บาท โอ้500ได้ไม่กี่โลเองโอ้ไอ้เรเน่เขาใส่มาทำไม ใส่มาแปะเลทหรือเปล่า สวยดีนะภาษาอังกฤษอะทำอะไร ยังปกติดีนะครับเครื่อง โอ้นึกว่าแปะเลทแล้วยังทำอะไรกัน ถอนบ่โอ้โหเป็นลังเลยครับวันนี้เอาเปิดฝาข้างทำไมอันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะนี่โอ้ยไงเขาเตรียมจะแปะเลทแล้วเด็นี่ปึ๊บนี่ตัดแล้วนี่แปะเอกกระดาษกาวเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ 3M โอ้เขาเตรียมจะแปะเลทก็เลยเปิดฝาข้างสปอยสปอย โอ้โลโก้ ว่าใส่สูงไปนะ เนี่ยให้มันอยู่ขอบเนี่ยอยู่ขอบล่างเนี่ย โอเคเลยนะไม่ใส่สูงเกินไป ยก แสดงว่าต้องย้ายตัวนี้ ไปเป็นแบบจับอยู่ด้านบน ให้มันจับแบบแนวยาวเลย เนี่ยเปิดไม่ได้ เปิดปุ๊บติดน็อตตัวนี้ เดี๋ยวให้เสียนจับตัวนี้ให้ใหม่ ยิงตรงเลยยิงตรงข้างบนเลย จับสูงไปเนี่ย ดูอะ เสมอเลย เนี่ยมันต้องขอบด้านล่างนี่ จับไม้ได้ไหม เนี่ย จับสูงเกินไป ติดสูงเกินไป มันต้องลงล่างอ่ะ เดี๋ยวบอกแสนใหม่ อันนี้โอ้ทำสีข้างบนหัวด้วย นี่คันนี้ติดต่ำอยู่นี่เห็นไหม นั่นติดสูงเกินนี่ติดเสมอนี่เลย อันนี้ติดต่ำพอดี ลูกเป้ ช่าง ติดโลโก้ให้ใหม่เด้อเอาลงอีก มันสูงเกิน นี่อันนี้พอดี อันนี้เสียเลิฟติดให้เสียเลิฟติดให้ โอ้ใส่ราวไฟแล้วเด็ ราวเดิมครับราวเดิม อันนี้เทอร์โบเดิมนะครับเปลี่ยนแค่โครงนะครับเปลี่ยนโครงหลัง ด้านท้ายน่าจะเสร็จแล้วนะคันนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ด้านท้าย ทรงก็จะดุมากเลยเวลาใส่ คือเวลาใส่ระแนงเข้าไปเนี่ยดุมากเลยนะ มันดูดุอ่ะมันเข้าทรงดีมากเลย เวลาถอดระแนงไปไม่ค่อยดุเท่าไหร่ เนี่ยถ้าเกิดใส่ระแนงไปมันดูแบบดุดันขึ้นมาทันที เนี่ยเห็นไหม พอถอดระแนงไว้ดูไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่ โรโบคอปครับ สีกากเพชร คันนี้เข้ามาใหม่กำลังย่นช่วง ตัวหนังสือปะไอตัวหนังสือข้างหลังผมมันผอมๆยังไงไม่รู้ มันผอม ถ้าได้ตัวหนังสือเหมือน ตัวหนังสือเก่าเหมือนเจ้าคุณทองจะสวยมากเลย อันนี้ตินิดหนึ่งครับติดินด่วนเนี่ย ผอม จงอางก็ ยังครับยังไม่เพ้นนะครับ ลือแต่สเลง สวัสดีครับช่างเมย์ถอนป่ะ อ๋อทำไมไม่ได้ถอนอ่ะ โอ้ อยากถอนอยู่แต่เดินทางไกลเนาะ นี่เตรียมแปะเละแล้วครับ แต่ว่าช่างน่าจะพักครับ นี่ เดี๋ยว รอแปะก่อน เดี๋ยวช่างมาแปะให้ดู ตัดเรียบร้อยแล้ว ต้องใส่อีกนี่ไม่อยู่หรอกนี่
มาดูเลย
ฮะ
มาดูเลย
จะไปนู่นไป ยโส
ไปไหน
ยโสนายช่างแปะเลดอยู่ไหน
พูดไปไหน
สปุยเนี่ยสปุยหนีแล้วมั้ง
เขาวัดเองตัดเอง
อ๋อ วัดเองตัดเองเลย ดูกากเพชรที่ผมทำหนามากพ่นเกือบ20รอบอะทั้งสีทั้งเฮ้ยไม่ใช่แลกเกอร์เกือบ20รอบประมาณ15รอบ อย่างหนาครับ รอชมกันนี้ ไฟเต็มระบบน่าจะประมาณรถสไตล์รถน้องมุกอ่ะคันนี้
ชนอะไรมา
ฮะ
ชนอะไรมา
นี่นะ ชนต้นไม้
ไหล
ไหลเบรกมือ เอาละครับเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวผมต้อง รีบเดินทางครับเพราะว่ากว่าจะไปถึงยโสนี่ก็น่าจะดึก พอสมควรครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวช่างเป้เขาจะยิงให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่นนท์รถดัมซิ่งน่าจะมารีวิวอยู่นะครับ แปะไปมันจะสวยไหม รอชมตอนต่อไป ยังไม่ยิงนะด้านใน โอ้ยสงสารยางแท้ว่ะ อัน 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 อัน
เอาน้ำมันถังนั้นไป
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันเน่าในแล้ว
โอ้ทำไมพวก JO8E ทำไมประเก็นมันชอบรั่วแท้ ฮะช่าง
ก็เห็นเขาพูดว่า
เปลี่ยนมากี่คันละ
ยังไง
เปลี่ยนมากี่คันละ
ฮะ
ไอ้ประเก็นนี่เปลี่ยนมากี่คันละ
โอ้หลายคันแล้วครับพี่
แล้วทำไมมันชอบรั่วอ่ะ
มันก็มันหมดอายุมันแล้ว
มันยังไงเป็นยังไง ฮะ
มันหมดอายุบางทีมัน
เฉพาะ 8E อ่ะ
แล้วแต่ลูก เอาแกะหมดแล้ว
พวก 8C ไม่เห็นเป็นไรนะ
เพราะมันเนี่ยมันแค่มันซึมอะซึมก็ต้องเปลี่ยนเขาใหม่ รับผิดชอบ
อันในฝาครอบที่เองโพสอ่ะ อ้าว
ไม่ทันแล้ว
นะ โอ้
น้ำมันนี้ไว้ไหนช่างเลยไว้ตรงไหน ไว้ตรงไหนช่างเลย
เอาไว้ภายในห้องนี้ด้วย
โอ้นี่รอยรั่วตรงนี้เห็นไหมนี่
ว้ามันไม่รั่ว
ไหน
นี่
หรอกเขาถ่ายน้ำมันเครื่องออก
ไหน
นี่
มึงอย่าพูดไปเมย์
ไหน
เขาถ่ายน้ำมันเครื่องออกไอ้บ้านี่ไง มันรั่วข้างหลังรั่วนี้
นี่รูอย่างใหญ่เลยนี่
มันรั่วแต่ข้างหลังเหรอ
ครับ
โอ
หรือถอดไป้แล้วเอาเปลี่ยนไป
8E เปราะมากเลย
ถ้ามันรั่วความเครื่องไม่ได้หรอ
เว่ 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 จะเปลี่ยนใหม่เด้อ
มันต้องยกประเก็นไม้เพราะ
ฮะ
มันเป็นประเก็นกระดาษ
ฮะ
ตัวเนี้ย
โอเคมันขาดด้วย
ประเก็นมันขาดหมดแล้ว
ประเก็นขาด
เก็นมันยุ่ยหมดแล้ว มันยุ่ยประเก็นทำไม
8E จุดเปราะคือ
โอเคไม่เปลี่ยน
ปั๊มน้ำ
ก็มันยุ่ยหมดแล้วไง
ประเก็นท้องอ่าง <laughs> เจอมาบ่อย
เรียนตอนไหน
หลายคันเลย
ก็เขาเอามาเปลี่ยนตอนที่วัน ที่ เซลนิวนมใหญ่ๆนั่นแหละมาถ่ายรูปไง
เซลล์นมใหญ่
ใครเป็นคนทำ
โอเคครับ
ไอ้ตั้มเช็คอินให้พรุ่งนี้คนขับ
คลิปนี้บ๊ายบายครับ อันนี้เพิ่งกลับมาจากงานบุญครับ
แล้วมันพับไม่แน่นแล้วทีนี้ไปถึงบ้านมันซึมปุ๊บเขาก็เอาไปเปลี่ยน
ผมต้องเดินทางแล้วแหละนะครับ ไม่ได้ดูตอนแปะเลทนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ